โอชารส โอสถไทย
เมนูวันนี้ค่ะยำกุ้งสดขมิ้นขาวนะคะ ส่วนเครื่องปรุงของเราก็จะมีกุ้งสดค่ะ หมูสับขึ้นช่ายหอมแดง กระเทียมพริกขี้หนูค่ะ กุ้งแห้งทอดนะคะ น้ำยำแล้วก็พระเอกค่ะ ขมิ้นขาวนะคะ นี่เลยแล้วก็น้ำยำค่ะ ราดแค่พอแบบให้มัน เหมาะสมกับปริมาณของ ที่เราใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เขาเรียกอะไรอะเคล้าเบาๆนะคะ ไม่ต้องแบบรุนแรงกับมันมาก ดูสิ ทุกคน คือความดีงาม ดูความน้ำลายไหล คือความ น้ำลายไหลไป คนไป แล้วเราก็จะมาจัดใส่จานกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยำขมิ้นขาว กุ้งสด หรือยำกุ้งสดขมิ้นขาว มันก็เหมือนกันแหละเนาะ ดูนะคะ อาหาร ไทยนะคะ สามารถรักษาโรคได้ด้วย ยังไงก็กินอาหารให้เป็นยากันนะคะ
โอชารส โอสถไทย